สวัสดีครับอยู่กับช่องแม่บุทินกกอก เสือพาไปป้าไทยบ้าน Channel แม่ดาแฟมิลี่ แล้วก็จันหอม Channel นะฮะเรามาร่วมด้วยช่วยกันถอนหญ้านะผมยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์สองช่วยดูโฆษณาแล้วก็สามอยู่ในช่องอย่างน้อยสักสามนาทีนะครับผม นะพอเราถอนหญ้าออกมาเราก็จะเห็นนี่นะครับ โล่งนะฮะข้าวก็จะได้หายใจได้รับปุ๋ยได้รับสารอาหาร นะฮะไม่ต้องมีหญ้ามาแย่งอีกแล้วนะครับผม
วันนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะเรามาถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้ามาง่ายเนาะ
ถอนหญ้าถอนหญ้านะคะ
ถอนหญ้าก่อนกินข้าวเช้านะคะ
ถอนหญ้ากันนะคะเนาะ
นี่หมดไปแล้วเกาะนี้
โอ้
ก็จะเอาไปเป็นเกาะเกาะเลย ไม่ใช่ว่าจะให้มันอยู่แล้วจะได้มาอีกโอ้ย
ตอนนี้ป้าไทยบ้านไม่หิวข้าวแล้วนะคะพี่น้อง
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่สาวที่น่า
โอ้ยลอยแล้วล่องแล้ว
แต่ว่าป้าไทยบ้านจะไปกิน
รักนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ข้าวแดง
พี่สาวซื้อเสื้อให้นะคะสองตัว
หมดแล้วนะตรงนี้ไป ไปตรงโน้น
รู้แล้วรู้
นะคะ
หันหลังกลับ
แล้วว่าเธอไม่สน
ขอบคุณมากๆนะคะพี่สาว
หันหลังกลับนะคะ
น้องนะคะเขาไม่ประสงค์ออกนามนะคะเป็นคนเหนือด้วยกันนะคะ
มันหมดแล้วนะตรงนี้
อืมมาช่วยหน่อยขอความช่วยเหลือหน่อยก่อนนี้เยอะแยะเลยเขียวเต็มไปหมด
เชียงรายนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ลงคลิปนะคะพี่น้อง
ถอนแล้วก็ต้องล้างออกนะคะ เอฟ ซี ต้องเอาดินออกให้หมดไม่เช่นนั้นมันก็จะ ไม่
ลงไปเลย
มันก็จะเกิดขึ้นใหม่นะ
แล้วก็เอาดินกลบไว้
ถ้าเราวางไว้มันก็จะเกิดขึ้นใหม่
นี่นะคะ เราก็จะไปตรงนู้นต่อนะคะ อืม หันหันหัน ไปตรงนี้ต่อ
อุ้ยกอหญ้านะคะกอใหญ่
เยอะ
ดาราหน้าปก
กว่ากอใหญ่กว่าข้าวอีกนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าหญ้านี้ เขาจะเกิดมาเพื่อ แย่งสิ่งทุกอย่างนะคะ เกิดมาเพื่อแย่งสิ่งทุกอย่างนะคะเราต้องคอยอดทนนะคะ
แย่งสิ่งเลยเหรอ
ไม่ว่าจะ
มันไม่ไรมันจะเด็ดเราจะอันนี้นะหมุนนะคะเราจะได้
มีน้ำหรือไม่มีน้ำนะคะ หญ้านี้ก็
คลิปนะคะให้ไปที่ไหนเลยนะคะเนาะ
อยู่ได้นะคะเอฟซีอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกนะคะ
นู่นนะคะเนาะเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราแอดหอมก็
มามามาเรามาหันหลังกลับไป
อยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกนะคะหญ้าโอ้ยกอใหญ่จัง
มาก
จะไม่กลับหลัง
รากเยอะนะคะ เอฟ ซี รากก็เยอะ
ถ้ายังไม่ได้ด
อ่านีนะคะเนาะค่ะ
หันแล้วหันแล้ว
นะคะเอาเอาเอา
เดี๋ยวไปเอากล้องก่อนนู่นกล้องเสืออยู่นู่น
ตอนนี้นะคะ ขอเชิญมาพบกับนักร้องชายนะคะเสียงหวานนะคะ
นักร้องตายเด้อเสือเด้อ
น้องชายนะคะเสียงหวาน
อืม นักร้องชายเสียงหวานเด้อตอนนี้เด้อ
นกเสือพาไป ไปไปนะคะนกเสือจัดเลย
เสือพาไปนะคะ
ต้นหญ้านะคะเนาะ น้องเสือร้องเพลงอะไร
ถึงฝนจะตก
ถึงฟ้า
ถึงฟ้าจะร้องถ้าได้มาเห็นหน้าน้องถ้าพี่สบายสบาย
ก็ไม่ได้เห็นหน้าน้อง
อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน
จะกลัวอะไรกับ คน
เกิดเป็นคนเมื่อถึงพี่ก็ตาย
พี่ก็ตาย
หากลมนั่นมา
ก็
กลัวอันตรายเปียกโชกทั้งกาย
อันตราย โชคทั้งกาย
ก็อยากจะเห็นหน้าเธอ
หน้า ฝนตกบ้านน้อง
ฝน
ฟ้าร้องบ้านพี่
ฟ้าร้องที่บ้านพี่หัวใจพี่โดนขยี้
โอ้ย เราข้ามทำไม
หาจริงเหรอ
เราข้ามท่อนแล้ว
ข้ามไปเลยเสียแล้วเราเริ่มใหม่เสียเริ่มใหม่เสียเริ่มใหม่พี่สาวจะฟังนะคะ
อ่ะ
มาฟังเพลงนะคะจากน้องเสือพาไปนะคะเสียร้องใหม่
มาพบกับนักร้อง หนุ่มหล่อนะคะเสือพาไป
เราไม่แซงแล้ว ไอเราร้องไม่ได้ร้องข้ามโยงข้ามอย่างนะ
โอ้เงียบเงียบเงียบเดี๋ยว เอฟ ซี ตั้งใจฟังเสือร้องเพลง
บางคลิปก็จะเห็นตูดเรา บางคลิปก็จะเห็นหน้าเรานะบางคลิปก็จะไม่เห็นเราเลยนะครับ
โอ้โห นี่นะคะ
เพราะเราถอนหญ้าเดินไปเรื่อยๆเนาะนะครับ
หญ้าอันนี้นะคะทำไมมันงามแท้นะคะ
ใช่
มันน่ากินจังเลย
มันก็จะไม่เห็นตำแหน่ง
แล้ว
ผัดผักผัดเผ็ด
ที่ อยู่ซื่อๆอยู่เฉยๆนะฮะ
ลองเอาไปลวกกินดูไหม
อืม
ไม่ว่าจะเห็นตำแหน่งไหน
โอ้โหนะ กิน
เราเอาไป
นะฮะก็
หญ้า
ลวกกินเบิ้ง
อย่าลืมกดไลค์ดูโฆษณ
วัชพืชนะคะหนูนานะ
นี่
า
จ๊ะ
มันน่ากินน่ากินนะคะ เอฟ ซี
ลงคลิปคลิปไม่ไปไหนนะคะล้างขยะ
โอ้ลองกินเบิ้งดูสั่นเนาะ
มาอีกแล้ว
จะได้สักคลิป เอฟ ซี เลยไม่เห็นนะคะ
อืม อร่อยดีนะ
จริงเหรอ
อือ
เอาหนูดาเดี๋ยวเตอะมันเนี้ยมาจ้องมาใจขอคำเดียวเนอะ
เอาซิมเบิ้งซิมเบิ้งนี่มันหวานดีดีจ้ะ
จะโทรร้องอะไรอย่างจะโทรห้องอะไรอย่างนะคะ
อืมอืมอืม
น้องเสือน้องดามันกินหญ้าถ้ามันดิ้นเจ๊บๆเราจะเรียกอะไร
เหรอ อืม
เรียกรถอะไรเสือจ๋า
ว่ามันน่ากินเนาะ
นะคะนางกินหญ้านะคะเนาะ
เขาเรียกว่ากินผักกินหญ้านะคะ
กินผักกินหญ้าแต่แอนหอมจะกินผักอีหินนะคะนี่แอนหอมเก็บผักอีหินนะคะเนาะอีหินนี่อร่อยนะคะจะไปกับยำหน่อไม้นะคะนี่คือบรรยากาศนะคะ
กินประทังชีวิตไปนะคะเอฟ ซี โอ้โหโอ้โห
นะคะ
ดึงไม่ขึ้นนะคะ เอฟ ซี
นี่นะคะ
มันสีบกลสีพังบอกพี่น้องอุ๊บ อุ๊บสองมือสองมือสองมือ
นี่นะคะเอฟซีจ๋านะคะ
อืม
นี่นะคะคือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศของพวกเรานะคะที่อยู่ในนานะคะน้องน้องเสือน้องบุญถิ่นนะคะนะคะโนนหลงคลิปกันอยู่นะคะคลิปไม่ไปไหนเลยนะคะเอฟซี
อือหือ
จ๋ามันไม่ไหลนะคะเนาะ
อือหือ บ่บักไงบักไง
คลิปคลิป บักใหญ่บักใหญ่น้องดากินหญ้านะคะเนาะ
โอ้หยาเอียงนี่
นางจึงทำเองแปลกๆจะอันละนะคะโอ้โหนะคะขยะเองนะคะตรงนั้นนางนะคะ
มาหลากหลายสายพันธุ์แท้หยานี่เนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปผัดดูนะคะหญ้าอันนี้นะ
ใครจะเป็นหนูทดลองยา
อ้าวแม่ดา
ฮะหนูทดลองยาใช่ไหม
แม่ดาทดลองไปแล้วเมื่อกี้นี่นะ
ลองกินดิบๆเลยเหรอ
เออ
เออ
หวานดี
เดี๋ยวไปทันถึงขนาดิ้นกระเดวกระเดว
ไม่เอาอะ
นี่ ไม่แน่นะ บางทีอาจจะเป็นสมุนไพรก็ได้นะ
มันจะเป็นแบบวันนี้ที่เขาเอาไปเลี้ยงปลากัดอะ
เนาะ
ไหน
นี่นี่นี่
เดาเอา มันนิ่มๆเนาะ
มันน่ากินนะนี่
มันคล้ายๆผักอะไรนะ
อุ้ย แต่ว่า
หอมดอกผักขะแยง
รากเหง้าของมันเป็นสีม่วงนะ
ยามฟ้าแรง มืดฝนพรำเขียดอย่างก็แอบแอบเขียดขนำอะไรนะ เสียงกบร้องนะคะอะไรนะ
โอ้ ผักทุกชนิดคงจะกินได้ละคงจะไม่มีพิษละ เขาเรียกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา
ผมเป็นยา
อ้าว หิวข้าวแล้วบ่คือมีตีรีละบัดนี้พี่น้อง อ้าวป้าเพลงนี้ติดไหม ถ่ายคลิปอยู่นะ
ผิดเหรอ
เขาเอาใส่เพลงอันนี้ด้วยก็ เพลงอันนี้ค่ะ เพลงในในที่ถอนหญ้ามั้งอะไรมั้ง
คลิปมันอัดไม่ได้เปิดเพลงฟังมันเลย
อืม อ้าวนกเขาก็ขันแล้วนะคะตอนนี้นกเขากำลังจับจองว่าข้าวกลูข้าวกลูเด้อ
อืม
พี่น้องเอ้ย เขาทวงแล้วเด้อเขาจับจอง
เดี๋ยวเปิดเพลงแป๊บหนึ่งเด้อ
เขาจับจองแล้วเด้
เพลงอะไรอย่างน้องเสือ
เปิดเพลงอัดคลิปก่อน
อว่า
อ่ะ อยู่เพลง
เพลงปู่ปาริจิต
อ่าเปิดเลยเพลงปู่ คลิป
เปิดเพลงปู่ปาริจิตถอนหญ้าแล้วก็ทำคลิป
นี่นี่
จ้าจ้าเปิดเลยจ้าน้องเสือจ๋า
นี่ งามงาม
โอ้ทำไมเน็ตหมุนติ้วๆอ่ะ
มันไม่มีเน็ต
เอ้า
ไม่มีเน็ตนะคะ
อ้าว
หญ้าเนี่ยงามหลายพี่น้องเอ้ย
เปิดเพลงปู่นะคะเนาะ นี่นะคะทุกคนนะคะนี่ยังอยู่กันอยู่ตรงนี้โอ้ยต้นนะคะหญ้านี่ใหญ่เลยนะ
โอ้โห ออกอาการแล้วเสือ ลิ้นเริ่มซาแล้ว สงสัยหญ้าจะออกฤทธิ์ ลิ้นเริ่มจะซาแล้วเด้อ
ช่วยกันช่วยกันถอนหญ้านะฮะ ในระหว่างถอนหญ้านะครับ เราก็เปิดเพลงให้ เอฟ ซี ฟังด้วยนะครับผมนะฮะ
จะได้ไม่เงียบเนาะ
เราก็จะได้ไม่เหงา เอฟ ซี ก็จะได้อยู่เป็นกำลังใจฟังเพลงเพลินๆนะครับผม
เออ เปิดเพลงองค์ปู่
โอ้ย
ดังๆหน่อย
อัดคลิปมันก็ไม่ไป
แล้วทำไมไม่มาสักทีแล้วมาเร็วเร็วเร็ว
เปิดดังๆหน่อย
เออเออ ตื้อรือรือรือตื้อ นะขอเชิญคณะถอนหญ้ารำกลางทุ่งนาด้วยนะครับผม
อ่า
ลำกลางทุ่งนาเลยบอก
มา
ไม่ลำ
ลมไม่ต้อง
สำหรับคลิปนี้นะ
แล้วมัน
ลุก
คะก็ขอจบ
ไม่มี
ทานเลยใช่ไหม
ไม่มีแรง
คลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เวลาจะลำแล้วนี่เวลาถอนหญ้ายังไม่มีเลย
เออเออเออล้มล้มล้ม
สมปรารถนา ที่ประเสริฐอยู่ในโลกา
เวลาลำเราก็ไปลำเวลาถอนหญ้าเราก็ถอน
เสียงดีเนาะคนอ้อเนี่ย
ทั้งลำทั้งถอนมันจะได้อะไร
ขอพร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มาฟังเพลง องค์ปู่นะคะ โอ้นะคะ
โหลดคลิปมันไม่ไปก็เลยอันนี้นะคะเนาะค่ะ
ถอนหญ้าไปด้วยนะคะฟังเพลง ขอพรองค์ปู่ไปด้วยนะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะ
ไปเลยไปเลย
อ่าเพลงน้องต้นอ้อนะคะนี่นะคะย่านะคะ เยอะเลยนะคะเนาะ
อืม
หันซ้ายหันขวานะคะ
ก็หาย
ตอนนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะ อ่ามันแย่งข้าวไปกินหมดแล้วนะคะข้าวไม่ได้ออกเลยนะคะเนาะค่ะน้องย่าแย่งเอาไปหมดเลยนะคะ กอใหญ่เบ้อเร่อเลยละค่ะ เอฟ ซี จ๋านะคะ
เก็บหัวมันไว้
นะคะเนาะดูนะคะต้นใหญ่เลยนะคะเอา นะคะโน่นนะคะเนาะค่ะ นี่นะคะกอใหญ่เลยนะคะ ผักอีหินนะคะ เนาะ โอ้ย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  นี่นะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะเนาะ นี่นะคะนะคะหญ้านะคะเนาะเหมือนจะกินได้นะคะ กินได้ผักอีหินนี่แหละกินได้นะคะกับยำหน่อไม้นะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องจัดนะคะหน่อไม้วันนั้นยังมีนะเดี๋ยวมันน้องดาวันนั้นนะคะเนาะก็ขอบคุณนะคะคุณมดนะเนาะใช่ไหมน้องดา
อืมคุณมด
คุณมดซื้อให้นะคะ ข้าวหอมแบ่งจะไว้ยำนะคะ คุณมดน่ารักมากๆน้องถิ่นก็ซื้อของน้องถิ่นนะคะ ซื้อของน้องดาอีกนะคะ
อ่านดูไลน์ เห็นว่าอะไร คุณมดให้แม่ดาอ่านไลน์หน่อย
อ๋อ ค่ะ หาลายคุณมดไม่เจอนะ
อ่านคอมเมนต์
ใช่ไหม
อ๋อ
จะอ่านไลน์อ่านคอมเมนต์หน่อย
เมื่อคืนนี้บอก เมื่อคืนนี้บอก
เมื่อคืนนี้
ให้เบอร์เขาสิไลน์มันก็จะขึ้น
เออเขาโทรอยู่แต่เขาไม่ยอมโทรไลน์
ใช่ไหม
อืมเขาไม่มีไลน์บอก
เออไม่มีไลน์นะสิ
ถ้าโทรไลน์ไม่ได้ก็อยากจะโทรไปหาแต่ว่ามัน
มันต้องโทรไลน์นะคะมันถึงจะเห็นกันเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เติมเงินถ้าโทรไลน์น่ะโทรได้อืม
อืม
ถ้าโทรไลน์น่ะโทรได้แต่ว่าเติมเงินไม่ได้ไม่ได้เติมเงินโทรศัพท์มันก็เลยโทรไม่ได้อืม
ใช่ไหม
โอ้โห ยากนะคะ เอฟ ซี ของใหญ่ๆเนาะ
เออเออ
ถอนยังไงก็ไม่หมด
อืม ถอนเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวนี้มันยิ่งถอนก็มันเหมือนมันยิ่งขึ้นนะ
ขึ้นคือมันเยอะ
มันไม่ขึ้นแล้วเราถอนอย่างนี้ไม่ขึ้นแล้วข้าวจะใหญ่กว่ามันแล้ว
ไม่นี่ไงอันเล็กๆนี่
ใช่ไหมเล็กๆจะขึ้นอีก
อืม
โอ้ย โทรศัพท์เปียกน้ำ
เฮ้อ
อันเล็กๆมันก็จะ
มือ
เอานึก
ขึ้นอีก
มันเปียกไงพอมาจับหน้าจอมันก็เลยเปียก
ว่าตก ใช่ไหม นะคะ เอฟ ซี ขานะคะ เราก็ถอนนะคะข้าวก็จะมีโอกาสได้ใหญ่นะคะเราถอนหญ้าออกนะคะ เอฟ ซี ขานะคะ ข้าวก็จะได้ใหญ่นะงั้นข้าวไม่ได้ใหญ่อะเพราะเขาแย่งกินอาหารข้าวนะคะนะ ต้นใหญ่เลยนะคะ เนี่ยถ้าเขาขึ้นมาดอกเขาใหญ่ใหญ่วันหน้าเขาก็เพาะต่อ
ดูนะคะ เอฟ ซี อันนี้คือกอหญ้านะคะ
ไม่ใช่กอข้าวนะคะ
อืมขึ้นปกคลุมหญ้าหมดเลยนี่
ดูนะคะนี่นะคะ
นี่ ข้าวจนแทบจะไม่ขึ้นแล้วนะคะ เอฟ ซี
แรงศรัทธาลูกจึงได้มา คือหนุน นำส่งบุญเทวา
พลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา เทพเทวา ให้มา บัน